เปิดแล้วลัคกี้สุกี้สาขาบิ๊กซีนครปฐมจะเป็นยังไงบ้างไลน์อาหารดีแค่ไหนคลิปนี้ไว้แล้วไปดูกัน
เซ
สวัสดีสวีดัสครับทุกคนวันนี้จะพาทุกคนมาที่บิ๊กซีนครปฐมทานลัคกี้สุกี้เปิดใหม่ที่สุดลัคกี้ก็มาเปิดที่นครปฐมสักทีปกติผมก็เข้าไปกินที่กรุงเทพนะครับดีใจไม่ต้องไปไกลแล้ว
มา ใน ปกติ ดี
เดินเข้าไปบรรยากาศร้านคือกว้างมาก มีที่นั่งเยอะมากๆเลยนะครับทุกคนไม่ต้องห่วง ใครที่มาแบบฉายเดียวก็มีแบบบาร์ให้ด้วยนะ มาถึงก็นั่งตามหมายเลขได้เลย ประเดิมด้วยของทานเล่นไม่ว่าจะเป็นกุ้ยช่ายไฟรสเด็ดลูกชิ้นทอดไส้กรอกทอดไก่ป๊อปเฟรนช์ฟรายข้าวเกรียบก็มีนะไม่พอยังมีขนมจีบซาลาเปาของเขาก็มีให้เลือกเยอะมากเช่นกันว่าจะเป็นสมูทตี้น้ำแข็งเกล็ดน้ำผลไม้และน้ำอัดลมถึงไลน์อาหารกันบ้างนะครับ
และ ข้าว ไม่ น้ำ ไม่ว่า มา
อันนี้ก็จะเป็นเมนูอาหารที่สั่งมาในวันนี้ไงบ้างทุกคนน่าทานไหมน้ำจิ้มมี2สูตรลักกี้ไหหลำและลักกี้กวางตุ้งใครอยากกินกุ้งสามสหายกุ้งก้ามกรามกุ้งแก้วและกุ้งแกะผ่าหลังผู้ใหญ่เพิ่มแค่
เป็น กุ้ง ผู้ใหญ่
59 เด็กเพิ่มแค่ 29 บาทเอากุ้งแก้วอย่างเดียวเพิ่มแค่
หรือเอา
19 บาท เด็ก 9 บาทเท่านั้น ตอนนี้มีน้ำซุปพิเศษมาใหม่นั่นก็คือลักกี้ซุปต้มยำน้ำข้น
ถึง
30 กันยานี้ไม่พอนะทุกคนยังมีเนื้อออสเตรเลียเนื้อเป็ดนุ่มและหมูกรอบจักรพรรดิสไตล์ลักกี้นี้ไม่บวกเพิ่มนะถึงวันที่
ไม่ และ อัน
30 กันยาบอกเลยว่าต้องสั่งอร่อยฟินมากเมนูให้เลือกกว่า
บอก มี
88 เมนูราคาเน็ตของเขาคือ
รา
276 นะทุกคนซุปก็มีให้เลือกตั้ง
น้ำ
5 อย่างกับหลาน2คนนี่ถือว่าคุ้มมาก
มา
ของหวานอย่างลักกี้มันโถด้วยสังขยาแต่ผมเอาไป
ของ ดิบ
dip กับชีสนะทุกคนอร่อยมาก มันนัวมันจุยซี่มากๆเลยทุกคนชาวนครปฐมอย่าลืมมาทานกันนะ
ชา
เดินเข้ามาในบิ๊กซีโซนขายมือถือเลยว่าคุ้มมากใจฝากกดหัวใจกดติดตามด้วยนะครับ
บอก ทุก